วันว่างทำยังไงให้ไม่ว่าง
กูบอกว่ากูจะถ่ายคอนเทนต์ทำงานมึงจะมาอะไรไม่ว่างเดี๋ยวเราจะมาหาดอกไม้ขาวไปแต่งชุดกุหลาบโคน
กุหลาบหัว
กุหลาบพวง
กุหลาบพวงไหม
ค่ะ
เออกุหลาบพวงอยู่ตั้งนาน
ทำไมไม่ซื้อเลยจะสวยจะตายพวงนี้
กูอยากได้ดอกสีขาวแม่ค้าบอกสีเขียวก็มีนะคะ
<laughs>
อันนี้แหละได้ใช้แน่ขาวครีมสำหรับแต่งชุดโดยเฉพาะเพราะขาวแบบว่าขาวเวอร์เกินอย่างเงี้ยมันดูเป็นอะไรรู้ป่ะผ้าขาวบางกรองน้ำอะ
ธีมเจ้าสาวเหรอจ๊ะ
ธีมเจ้าสาวค่ะ
ในงานเนี่ยเจ้าสาวเขาต้องโยนดอกไม้ให้ท่านผู้ชมด้วยไม่ใช่เหรอให้แขกอ่ะ
ค่ะ
อันนี้เราก็ทำบ้างสิทำช่อดอกไม้แล้วก็ถ่วงอิฐเอาไว้ <laughs> โยนให้ฝูงชน
รับนะคะ
<laughs>
กูถืออะไรก็สวยใครจ้างเนี่ยของก็ขายได้แต่ส่วนใหญ่อะโง่ไม่จ้าง
และก็เจอแฟนคลับในวัยศึกษา
ใช้ผัวกูถ่ายด้วย
ร้านแรกก็ซื้อไป 1,175 บาท ขู่เป็นหมาเลยเนี่ย
จะหอนทำไมจะหอนทำไมไปต่อค่ะ
เมียผมก็เลือกวันดีด้วยนะครับเลือกมาในวันที่ตลาดเขาเปิดไม่ได้ครบทุกร้าน
มาทำไมอ่ะเปิดครบทุกร้านกูก็ไม่ได้เดินสิมัวแต่ถ่ายรูปอ่ะ
ยาดมหอมจังเลยจะยี่ห้ออะไรจะเนี่ย
ไม่ได้จ้างกูไม่ให้บอกอันนี้พันอะไรอ่ะยาม่วงหกใส่เหรอ
สวยเหรอจ๊ะ
สวยอยู่แต่อันนี้สวยกว่า
<laughs>
นี่ถ้าเกิดว่าทัดหูนี่ใครไม่ทักก็แปลกละ
ฉันนึกว่าเห็ดขึ้นหัวนี่ป้าดอกพีเซีย
อันนี้ดอกพลีชีพค่ะ
<laughs>
ยังไม่ถูกใจยังไม่เอาทำมาหมดทุกอย่างมีหมดครบทุกแบบทำขายครบหมดทุกสิ่งอย่างยกเว้นดอกที่กูจะเอา
อ้าว <laughs>
<laughs> วันนี้มันชมว่ากูสวยกูเลยยอมให้ถ่าย
แต่งแฟชั่นไม่ดูสภาพอากาศเลย
ร้อนยังไม่พอนะคะกันฝนก็ไม่ได้กันหนาวก็ไม่ได้ร้อนชิบหาย ว่าอะไรเขาอยากเป็นลิซ่าแบ็คพิงค์อ๋อผิวอ๋อดูหมาม้าในผิวเนียนละเอียดนะคะซิตราเข้าได้นะคะ
<laughs> และเมียผมก็ซื้อหมดนี่อีกไม่รู้เท่าไหร่ที่บ้านมีก็ไม่รู้จักใช้
เปล่าหรอกพอดีว่าของมันเยอะหาไม่เจอกูซื้อใหม่ง่ายกว่า
<laughs> แล้ววันรุ่งขึ้นแทนที่จะให้ผัวพักผ่อนต้องมาถ่ายคลิปอีก
ก็มึงไปพักเลยค่ะแล้วตังก็ไม่ต้องเอา
เอาจ้ะ
เราจะใช้งบให้น้อยที่สุดไม่ไปขอเช่าชุดใครเพราะเช่าทีนึงตังก็หมดหลายบาทมันเป็นกิ่งๆนี้ใช่ปะก็เอามาเด็ดเด็ดเด็ดเป็นดอกแล้วก็ทำให้เป็นผสมกันอย่างนี้
เมียผมเป็นคนขยันนะครับดูสิเยี่ยวยังเยี่ยวใส่ขวดเลยไม่ยอมเข้าห้องน้ำ
คุณวิทย์ก็กินเยี่ยวแพมทุกวันนะคะน้ำอะไรก็ไม่รู้เนี่ยบังคับให้กูกินเนี่ยอะนี่คือชุดที่จะใส่ไปงานค่อนข้างเก่าแก่กึกไม่รู้มือที่เท่าไหร่แล้วซื้อมาจากปัทวิกรมือสองด้วยราคา850 บาทแต่แม่ค้าเอาแค่700 บาทมึงจะโหอะไรกับ700 บาท
เอากาวแปะเอาดอกไม้ทับ
เราก็จะได้ดอกไม้ที่ไม่เหมือนใครมันคือความพยายามและความภาคภูมิใจของเรากว่าจะได้หนึ่งดอก
และเพชรเม็ดเล็กขนาดนี้ใครจะเห็นนะฮะ
ตาดีก็เห็นตาไม่ดีก็ไม่ต้องเห็นเรื่องของมึงการบูรณปฏิสังขรณ์ชุดมือสองมือสามมือสี่มือห้ารอยยับต่างๆที่มันซักแล้วมันจะขยุกขยุยอยู่อย่างนี้ชายกระโปรงก็จะง่อยๆซึ่งเป็นผ้าที่ยับยุยี่ยับเยินนะคะแนะนำว่านี่ค่ะเตารีดไอน้ำพ่น ด้วยความร้อนของไอ้น้ำมันจะช่วยให้ผ้าคลายตัวฟิลิปไม่เคยเข้ากูเลยค่ะรีดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปตัดขี้เกียจไปเดินลากลุงลัง
อ๋อแล้วทำไมไม่ตัดก่อนแล้วค่อยรีดล่ะจะได้ไม่ต้องเหนื่อย
อ้าวก็ผ้ามันยาวไม่เท่ากันนะสิเธอเพราะผ้ามันขยุกขยุกขยุยอยู่ติดคราบช็อกโกแลตสงสัยเจ้าสาวชอบของหวาน
ขี้ใส่ผ้าหรือเปล่า
ไม่ขี้แมว <laughs> ให้เหลือแค่สักประมาณนี้พออย่าช้าค่ะตอนแรกเรากะว่าจะตัดสูงทำไมมันเตี้ยลงเตี้ยลงฉันควรแกะป้ายออกไหม850เนี่ยเขาจะได้เห็นว่ากูซื้อมา850 <laughs> อันนี้คือดอกไม้เมื่อกี้ที่เราทำที่เราติดเพราะมันมีรอยเลอะอยู่
แล้วทำไมต้องปักเข็มหมุดล่ะทำไมไม่ทากาวหยอดแล้วก็แปะไปเลย
ตรงนี้ อ๋อกูจะได้รู้ก่อนไงว่าอนาคตมันจะออกมาเป็นยังไง นี่คือการจินตนาการเอาเข็มหมุดกัดไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอากาวหยอดนะคะเพราะเย็บไม่ทันแล้วค่ะเหนื่อยค่ะ
อ๋อ
เสร็จแล้ว
แล้วไหนปืนกาวล่ะยังไม่ได้หยอดเลย
ก็ลุ้นเอาติดตามเอานะคะใส่วันจริงวันที่8เผยแพร่คลิปไม่รู้วันที่เท่าไหร่ว่าผัวจะขี้เกียจหรือเปล่าจากดีไซน์ที่มันโบราณนิดนึงเราก็เติมให้มันโบราณกว่าเดิม <laughs> ไม่ได้ทันสมัยกว่าเดิมนะเอาตามมีตามเกิดแล้วเนาะไม่มีผู้สนับสนุนไม่มีใครช่วยอะเนาะปากกัดตีนถีบต่อไปนะคะ
กัดนี่หมายถึงว่ากัดธรรมดาหรือว่ากัดชาวบ้านเขาจ้า
อ๋อกัดหัวแม่ตีนเล็บขบของคุณนะคะ